สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ พลังธรรมพลังใจใช้ธรรมเป็นพลังนะครับ คำว่าพลังธรรมเนี่ยนะครับนะพลังใจเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ธรรมะเนี่ยมีสองส่วน นะเรียกว่ากุศลธรรมเนี่ยกุศลธรรมเนี่ยเรียกว่าธรรมะก็ใช่ นะอีกธรรมะหนึ่งก็คืออกุศลธรรมนะแต่ว่าอกุศลธรรมเนี่ยก็เป็นธรรมะแต่เราไม่เรียกว่าธรรมะอกุศลธรรมเรียกว่ากิเลสนั่นเอง มันเวลาผมพูดถึงว่าพลังธรรมเนี่ยผมหมายถึงพลังของกุศลธรรม เช่นความดีงามทั้งหลายความเพียรพยายามความอดทนนะครับเรื่องของสติเรื่องของปัญญาเรื่องของสัจจะนะความตั้งใจจริงนะครับต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นพลังธรรมพลังใจก็หมายคือ ถ้าเราน้อมธรรมะเข้าสู่ใจนะทำใจเราให้มีธรรมะแล้วเนี่ย เราก็ใช้ธรรมะนั้นนะใช้ใจที่มีธรรมะนั่นแหละ นะเป็นพลัง นะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ รุ่ร่วงไปได้นั่นเอง นะเพราะในท่ามกลางวิกฤตรอบด้านในขณะนี้ที่เราเห็นข่าววิกฤตทางเศรษฐกิจการเงินวิกฤตทางการเมืองสังคมวิกฤตทางศีลธรรมเนี่ย นะยิ่งเราเห็นวิกฤตเนี่ย นะเราต้องยิ่งทำให้ใจเราเนี่ยมีธรรมะ เราต้องยิ่งน้อมนำธรรมะเข้าสู่ใจเรานะทำให้ธรรมะนะเป็นส่วนหนึ่งของจิตใจเรา และใช้พลังธรรมะนั่นแหละกุศลธรรมทั้งหลายนะที่ผมพูดแล้วนะครับความดีงามทั้งหลายเนี่ย ขับเคลื่อนไป นะใช้ธรรมะเนี่ยเป็นพลังขับเคลื่อนไป ต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับหรือว่าใช้ในการระมัดระวังป้องกันตัวเอง นะในยามวิกฤตการณ์ต่างๆนะที่เกิดขึ้นรอบตัวขณะนี้นะ อย่าจิตตกอย่าท้อแท้นะครับเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่จิตตกท้อแท้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าขาดพลังธรรมขาดพลังใจนี่แหละ เลยทำให้นะพลังของกิเลส นะพลังของอธรรมกิเลสอกุศลเนี่ยมันครอบงำจิตใจ มันจิตคนเราที่มันตกต่ำมันเศร้าหมองมันหดหู่มันห่อเหี่ยวเนี่ย เพราะว่าใจเนี่ยขาดพลังธรรมนั่นเอง นะมันก็เป็นพลังของกิเลสอกุศลเนี่ยก็ครอบงำได้ คือจิตมนุษย์เราเนี่ยนะมันเกิดดับทีละดวงนะถ้าใครที่มีจิตที่เป็นกุศลเกิดบ่อยๆเนี่ย นะก็จะเกิดเป็นพลังธรรมพลังใจนั่นเองนะก็สามารถใช้ธรรมเป็นพลังได้โดยเฉพาะสติ ถ้าจิตใครมีสติเกิดบ่อยๆเนี่ยปัญญามันก็จะเกิดเวลาเจออุปสรรคปัญหามันก็จะมีความเพียรพยายามความอดทนแล้วก็มีปัญญาในการแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆไป นั่นแหละคือความหมายของพลังธรรมนะที่อยู่ในใจเรานะ ในการเป็นแรงขับเคลื่อนนะครับให้เราต่อสู้จากปัญหาต่อไปข้างหน้า ในทางตรงกันข้ามนะถ้าใจเราซึ่งนะมันเกิดดับทีละดวงเนี่ย ไม่มีสติไม่มีกุศลธรรมคุ้มครองแล้วเนี่ย มันก็อะไรมาแทนที่ล่ะครับก็คืออกุศลธรรมหรือกิเลสนั่นเองตัณหานั่นเอง เมื่ออกุศลธรรมกิเลสตัณหาเข้าครอบงำนี่แหละ ไอ้ตัว พลังกิเลสตัณหานี่แหละมันยิ่งทำให้จิตใจเนี่ยเศร้าหมอง เศร้า ทุกข์ทรมาน นะครับก็ตกต่ำนั่นเอง ถ้าเราปล่อยไปนานๆนั่นแหละ มันคือต้นตอของสาเหตุของคนที่คิดมาก ของคนที่ฟุ้งซ่าน แล้วก็คิดสั้น นะหลายคนก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาตัวเองได้นะก็จะจับเจ้าอยู่ในความทุกข์ทรมานบางคนก็ป่วยนานๆก็ป่วยซึมเศร้านะมันมาจากตัวรากปัญหาเบื้องต้นตรงนี้ สังเกตมนุษย์ทุกคนเกิดมาตั้งแต่ในวัยเด็กเนี่ยนะเด็กๆไม่ค่อยมีความทุกข์หรอก นะเพราะสมองเขายังเล็กแต่พอโตขึ้นเรียนหนังสือเยอะๆสมองมันซับซ้อนชีวิตมันซับซ้อนขึ้นนะพอซับซ้อนขึ้นแต่ว่าเราไม่ได้ฝึกจิตเรานะให้มีพลังกุศลธรรมนะพลังสติพลังปัญญาเนี่ยคุ้มครองมัน จิตมันก็ไป คุกคีอยู่กับอกุศลธรรมนะคุกคีกับกิเลสเยอะเกินไป ตัณหาเยอะเกินไปอยากได้อยากมีอยากเป็นเยอะเกินไปไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเยอะเกินไป สุดท้ายเมื่อมันไม่สมหวังเมื่อความทุกข์เล่นงานไม่มียาแก้ไข ไม่น้อมนำธรรมะกุศลธรรมเข้ามาเป็นพลังใจในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหา จับเจ้าอยู่กับกิเลสความคิดมากฟุ้งซ่านนั่นนะครับเป็นที่มาสุดท้ายบางคนยิ่งคิดไม่เป็นใหญ่ก็ไปใช้ยาเสพติด ก็ยิ่งพังใหญ่นะครับสมองพังอะไรพังสุดท้ายชีวิตก็พังได้เพราะนั้นนะครับจงใช้พลังธรรมพลังใจใช้ธรรมเป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิตไปนะครับ แล้วอุปสรรคปัญหามันจะค่อยๆคลี่คลายชีวิตค่อยๆดีขึ้น นะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะนำไปใช้กันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ